นายศุภชัยใจสมุทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออววน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีในการนี้มีนายองคลักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีรองศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดรักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์แสงประดิษฐ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีพร้อมทั้งผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดปทุมธานีอาจารย์บุคลากรนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ร่วมต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งโดยในช่วงเช้าเป็นการนำเสนอผลงานการขับเคลื่อนที่สำคัญด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออววนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผ่านการรายงานและการจัดนิทรรศการภายในหอประชุมใหญ่และในโอกาสนี้นายศุภชัยใจสมุทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนาและยกระดับด้วยอววน จากมหาวิทยาลัยจำนวน สามสิบ บูธซึ่งได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี ภาคเอกชนและหน่วยงานในสังกัดอวพร้อมทั้งกล่าวมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านอววน ให้กับคณะผู้บริหารอาจารย์บุคลากรนักศึกษาและประชาชนที่เข้าร่วมงาน
งานวันนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงอวโดยท่านรัฐมนตรีสุภมาศในการที่จะมาติดตามงานอววนหมายถึงการที่มหาวิทยาลัยในพื้นที่ต่างๆได้ร่วมกับหน่วยทุนนำไปวิจัยกับประชาชนในเรื่องของการที่จะไปแก้ปัญหาให้กับในเชิงพื้นที่ว่าที่พื้นที่ไหนมีปัญหาอะไรและเราจะใช้ความรู้จากงานวิจัยเข้าไปสนับสนุนแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างโดยเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับไปนำนวัตกรรมที่เหมาะสมและใช้ได้จริงให้กับประชาชนเพื่อจะสร้างความเป็นอยู่ให้กับประชาชนได้อย่างดีขึ้นจังหวัดปทุมธานีมีมหาวิทยาลัยอยู่หลายมหาวิทยาลัยเฉพาะมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยที่นี่มีอยู่ถึง สี่ถึงห้า มหาวิทยาลัยแต่วันนี้มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีซึ่งก็ท่านก็ร่วมกับทางราชภัฏวลัยอลงกรณ์และธรรมศาสตร์ในการที่จะเข้าไปทำงานกับประชาชนเราก็พบว่าสิ่งที่ท่านนำเอาความรู้ที่ท่านมีอยู่เนี่ยไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนเนี่ยมันได้ประโยชน์อย่างยิ่งแก้ปัญหาเรื่องของการเอาวัสดุอะไรต่างๆในทางด้านการเกษตรแปรรูปมาใช้ประโยชน์เอากาบกล้วยมาทอเป็นผ้าและสามารถที่จะต่อยอดนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจได้ต่อไปในอนาคตนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นความสำเร็จที่เราได้เห็นอยู่ฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี หรือทั้งประเทศนะครับว่า สิ่งที่กระทรวงอวเรามีเนี่ยเรามีองค์ความรู้ องค์ความรู้ของเราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย อยู่ในหน่วยวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยเราจะนำเอาความรู้เหล่านั้น องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยออกมานอกรั้วมหาวิทยาลัยออกมาจากห้องวิจัย เพื่อจะเข้าไปหาประชาชน เพื่อจะไปช่วยให้พี่น้องประชาชนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสภาพชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยองค์ความรู้ที่อวเรามีอยู่ เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับ
จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวนะครับ มหาวิทยาลัยได้ตอบรับแล้วก็ได้นำความรู้โดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ มาช่วยพัฒนานะครับในพื้นที่ในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากแหล่งทุนต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุนในการที่จะนำองค์ความรู้นั้นมาสร้างมูลค่าเพิ่มกับทรัพยากรนะครับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากครับ
พร้อมกันนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บัวแห่งบ้านราชมงคลธัญบุรี โครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อรับชมนิทรรศการแสดงผลงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากดอกบัวและคณะเข้าเยี่ยมชม จากนั้นผู้ช่วยรัฐมนตรีและคณะเข้าเยี่ยมชมหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์อากาศยานภายใต้การบริหารจัดการของศูนย์สถาบันการบินแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ภายใต้การบริหารจัดการของศูนย์สถาบันการบินแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี